สวัสดีคณะกรรมการบริหารสโมสรทุกสโมสร ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมงานกับท่านในปีบริหาร พ.ศ. 2565 ถึง 2566 การประชุมภาคครั้งที่ 1 ในปีบริหารหน้า ถูกกำหนดมาแล้ว คือวันที่ 23 กรกฎาคม เราเองรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ในการประชุมภาคครั้งนี้ เราเตรียมพร้อมเหรียญประจำตัวนายกให้กับนายกทุกสโมสรที่ทำรายงาน PU 101 ให้กับทางภาคแล้ว ส่วนสโมสรไหนที่ยังไม่ได้ทำรายงาน PU 101 ให้กับทางภาค รบกวนเร่งรีบและจัดทำโดยด่วน มิฉะนั้นนะสโมสรของท่านอาจจะได้รับเหรียญนายกล่าช้าออกไป รายงาน PU 101 ทางเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับจากคณะกรรมการบริหารสโมสรทุกสโมสร เอกสารฉบับนี้เราจะส่งมอบไปให้กับ lions สากล เพื่อที่เขาจะได้นำเอารายชื่อคณะกรรมการบริหารทุกสโมสรเข้าสู่ระบบ และถูกบันทึกไว้ใน lions สากล และเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ที่ท่านเองจะได้เป็นผู้นำสูงสุดของสโมสรในปีบริหารหน้า เรารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ทำงานร่วมกับท่าน เพราะฉะนั้นสโมสรไหนที่ยังไม่ได้ส่งรายงาน PU 101 อย่ารีรอเลยครับ รีบส่ง รีบเชิญคณะกรรมการบริหารสโมสรร่วมประชุมว่าปีบริหารหน้าเราจะแต่งตั้งทีมไหนเข้ามาบริหาร เพื่อที่จะทำให้การบริหารในระดับสโมสรเป็นการบริหารที่ต่อเนื่องต่อไป และเราพบกันนะครับ ในวันที่ 23 กรกฎาคม การประชุมภาคครั้งที่ 1 แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ